เมื่อเบิ่งตาหน่อยผ้าเล็กหน่อยปั่นจักรยานพี่น้อง พาหลานปั่นจักรยานยามแลง ออกกำลังกาย4 โมง 5 โมงแลงพี่น้อง กำลังแดดเลย ตาหน่อย น้องไม้นี่น้องไม้ น้องพิมพ์ พ่อใหญ่หน่อยกับลูกชาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสู้ <laughs> เดี๋ยวสู้ สู้สู้สู้
เออ
ที่สองที่สอง ตำดากดิ เศร้ากินน้ำบ่ ฮะ น้องพิมพ์เศร้ากิน ฮะ เบิ่งหยัง